มาครับพี่น้อง มากินตำซั่วปูนาดองใส่กุ้งสุกพี่น้อง กินผู้เดียวแซ่บๆเลยมื้อนี้ ดูพี่น้อง โอ้ ลุยเลย ลุยเลย สวัสดีครับ มาพี่น้องครับ มื้อนี้ได้ตำซั่วปูนาดองใส่กุ้งสุกมาฝากพี่ฝากน้องพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องครับ อุ้ย สุดยอดเลย มื้อนี้ กินผู้เดียวแซ่บๆพี่น้อง เบิ่งเส้นติล่ะ โอ้ย เส้นคักขนาดเลย บาด เบิ่งเส้น เส้นยาวคักพี่น้อง น้ำลายแตก ขาดบ่ได้ แต่ละมื้อต้องได้กินเด้พี่น้องครับนี่ ต้องได้กิน
กินผู้เดียวจั่งใด๋ ก็บ่เอิ้นบ่หยัง
ห้อยเพิ่นนี่ เขาว่ากินบ่ได้เนาะ ทั้งกับจอง ครับ
สิมาตำเผ็ดแท้ ข่อยคือสิกินได้ ก็ยังว่าไปเฮ็ดฟัน
อย่ามากิน อย่ามากิน นี่แม่ นี่แม่ กินบ่ได้ อย่ามาหากินเด้อ พ่อเฒ่าดองให้กินพี่น้อง ปูดอง โอ้โห ดู คำข้าวเหนียวจ้ำ ครับ กุ้งนำ
แซ่บบ่
ครับ นี่แม่ เพิ่นเนี่ย กินบ่ได้
แทนที่สิตำแบบบ่เผ็ดให้กินนำแหน่
นี่ กินบ่ได้ โอ้ย อย่ามานั่งเบิ่ง เพิ่นเนี่ย ที่ตวนคนกินบ่ได้พี่น้อง
สิโตนก็คงสิตำแบบบ่เผ็ด แซ่บบ่
นี่มา
หอมอ่ะ
ไปผ่าฟันมาพี่น้อง พี่น้องมึง หยวกกล้วยพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ หายาก แต่ละต้น นี่มีหยวกกล้วยอยู่อันหนึ่ง เอา มันคือเป็นใย กินได้ มันกินได้อยู่บ่น้อง กินดิบได้อยู่บ่ ลุง หยวกกล้วยกินดิบได้อยู่บ่ครับ หยวกกล้วยกินดิบได้อยู่บ่ครับ เนี่ย พ่อเฒ่าก็ยังบ่มั่นใจพี่น้อง
อ๋อ มันก็คงสิกินได้ บัดหัวปีก็ยังกินดิบได้
กินได้อยู่บ่ เบิ่งใยมัน ใยสิบ่เต็มท้องบ่ พ่อเฒ่าหัวเราะ
สายบัวมีใยบ่
มันก็บ่มีเต็มซ้ำนี่ บ่มี เบิ่งเลย
มันน่าจะกินได้อยู่นะ เพราะหัวปีมันก็ยังกินได้
ก็กินใบกล้วยนะ
บ่
พี่น้อง ใหญ่อะมันกินหรอ โอ้ ใหญ่มันคือจัง มันมีใหญ่พี่น้อง กินได้อยู่บ่
เป็นตาแซ่บเลยนะ
กินได้อยู่นะ
หอมกะปู อิหยัง
บ่กล้ากิน
เป็นหยัง
คือมีใยนี่ กินหยังบ่ขาดเนี่ยพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยว
อย่ากิน
พี่น้องฮู้ว่ามันกินได้หรือบ่ได้บอกนี่เด้อพี่น้อง แต่ว่าหยำไปหยำมาเบิด มันคือจังมีใยอยู่ในท้อง อยู่ในปากเฮาเนี่ย แต่ว่าถามพี่น้องก่อนว่ากินได้บ่ พี่น้องว่ากินได้จังกินได้ กินบ่ได้ก็บ่กิน อีตัว อีตัว เป็นใยพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดจังใด เขาเจ้าจึงกินได้ นี่ล่ะ เขาเอา เขาไปหมกไก่กันนี่ล่ะ โอ้ แซ่บ พ่อเฒ่าว่าก็สิกินได้ตัวซั่น <laughs> พ่อเฒ่าก็ยังบ่จะมั่นใจเนาะ เขาเจ้าเอาไปใส่หมกไก่ได้จั่งใด หมกไก่หมกหนู ครับ ได้การ ครับ ครับ ไปแม่ นั่งไก่ยัง ห่วย ตีนเหี้ยยังดีไปนี่แม่
ติดคอไหม
มาแฟนกัน
ไอ้กินด้วย
เนี่ย
กินหน่อยได้ไหม
บอก นี่ เดี๋ยวก็ว่าโทษครับเดี๋ยวก็ว่าเจ็บ แขวแสบแขวอีก กินบ่ยังที่มากินอยู่ กูดอง ครับ หน้าหนาวยังบัดนี้แดดก็บ่มีอันลมก็บ่มีบัดนี้ มีแต่แดด เผ็ด แซ่บ แซ่บน้องแซ่บแห้ง มันเผ็ดมันฮ้อน ลมบ่มีมันติล่ะพี่น้องลมบ่มีเลยบัดนี้ มัน ว่าเพิ่นเนี่ย เปิดเพลงเล่นอยู่บ้าน บ่เรื่องกินคลิปเนาะพี่น้อง กวนกันบัดนี้ ครับ ไก่ มัน โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน อากาศก็ดี เบิ่ง เหลืองอำลาม ไปแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ